ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณสำนักพัฒนาฝีมือแรงงานกาญจนบุรีนะครับที่จัดอบรมหลักสูตรนี้ให้กับพวกเรานะครับแล้วก็ขอขอขอบคุณอาจารย์ธวัชชัยสุขุมนะครับที่ได้ มาเป็นวิทยากรและทุ่มเทถ่ายทอดความรู้ให้กับพวกเราตลอด สี่ วันนี้นะครับซึ่งพวกเราทุกคนก็ได้รับความรู้เนี่ยอย่างเต็มที่นะครับแล้วก็คิดว่าจบหลักสูตรนี้ไปเนี่ยเราก็สามารถนำไปปฏิบัติหรือนำไปใช้ในชีวิตประจำวันเราได้อย่างเต็มที่ขอบคุณมากครับ
พอได้เรียนกับอาจารย์เข้าใจจากที่เคยเรียนออนไลน์มาสิบปี แต่ไม่กล้าลงมือทำแต่พอมาเรียนกับครูบีปุ๊บเกิดแรงบันดาลใจที่จะเป็นเจ้าแม่ YouTube เจ้าแม่ TikTok
ต้องขอขอบคุณอาจารย์ที่ทำให้พี่เนี่ยตัดต่อคลิปวิดีโอได้ทำให้พี่สร้างช่อง YouTube ได้ เพื่อที่จะไปต่อยอดทำเป็นอาชีพเสริมได้ พี่รอคอยการทำ YouTube มานานนะคะ พี่ก็มาได้จากอาจารย์บีนี่แหละค่ะ ขอบพระคุณอาจารย์บีมากๆค่ะ
โครงการนี้นะคะที่ได้มาเรียนรู้ในวันนี้นะคะ เป็นการเรียนนะคะที่ไม่อยากจะพลาดแม้แต่วินาทีเดียวค่ะ เพราะความรู้อัดแน่นทุกช็อตทุกเม้นทุกรายการที่อาจารย์สอนมานะคะ ขอบคุณอาจารย์บีมากๆนะคะ ที่ถ่ายทอดให้พวกเรา โดยไม่มีการ หมกเลยแม้แต่นิดเดียว ขอบพระคุณท่านอาจารย์เป็นอย่างสูงค่ะ
ความรู้สึกที่ได้เรียนคอร์สนี้นะคะกับอาจารย์บีนะคะ คือได้ความรู้มากๆค่ะ สิ่งที่ไม่เคยเรียนรู้มาก่อน หรือว่าคิดว่ามันยากอะค่ะ อาจารย์บีเขาสื่อความหมายทำให้พวกเราเข้าใจได้ง่าย กระชับ แล้วก็เป็นแรงบันดาลใจให้อยากทำ YouTube ต่อไปค่ะ
ขอขอบคุณนะคะ ทั้งอาจารย์บีแล้วก็กรมฝีมือแรงงานนะคะหลักสูตรที่เราได้นะคะมันสามารถเราไปต่อยอดในธุรกิจสร้างยอดขายให้ของเรา แล้วก็รู้จักการสร้างคอนเทนต์รู้จักการสร้างตัวตน เพื่อที่เราจะสามารถไปแบบพัฒนาในตัวเองได้เรื่อยๆค่ะถ้ายังไงต้องขอขอบคุณทั้งสองที่ด้วยนะคะ
จากการที่ได้มาเรียนกับอาจารย์บีนะคะ คือจริงๆเนี่ยก็ทำอยู่นะคะ แต่ว่าทำแบบงูงูปลาปลาค่ะ ดูจากใน YouTube แล้วก็ทำนะคะ ก็ยังไม่ค่อยเข้าใจค่ะ หลังจากได้เข้ามาเรียนในคอร์สนี้นะคะ ก็เหมือนกับว่ามาสร้างความเข้าใจ เพราะว่าอาจารย์บีสอนเข้าใจง่ายนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ไปใช้ได้จริงด้วยค่ะ ง่ายมากค่ะ เชื่อว่าใครๆก็ทำได้ค่ะ